ดอกที่เขาว่ากลางนี่กลางอย่างนี้ นี่ดูหัวดอกนะครับ
เดี๋ยวเดินถ่ายไปต้นดกๆนู่นน่ะ
นะครับเดี๋ยวมานี่
เออ
เฮียรู้ดูนี่
เออ
หัวดอกดอกใหญ่กว่านิ้วโป้งนี่นะ
เดี๋ยวพอ
นี่ใหญ่กว่านิ้วโป้
เย็นนี่มันก็เนี่ยเย็นนี่มันจะบานแล้วเนี่ยเย็นนี่บานแล้วเย็นนี่บานแล้ว
นี่ลองดูนะครับ ใหญ่มาก
อันนี้บานแล้วถ่าย
ใหญ่มากนะใหญ่กว่านิ้วโป้อีกนะนี่แสดงว่าสมบูรณ์มากๆเลยเนาะ
สมบูรณ์มา
ของฮิรุจะใส่ทุก15วันไม่มีช่วง
มีช่วง
15วันใส่15วันใส่เนาะ
ครับ
นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าอันนี้ออกพอต้นแล้วก็แต่งช่วยด้วย
แต่งช่วย
นะครับ แต่งช่วยแล้วก็ให้มันอยู่แบบพอต้น โหออกทุกตำแหน่งเลยเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มดอกบานแล้ว ก็ จะเบาน้ำลงไม่ให้ไม่มากเกินไป
ตอนนี้ผมอยากจะหยุดเสาปุ๋ยหน่อยเพราะว่าถ้าใส่เดี๋ยวมันจะสลัด
ใช่ใช่
เดี๋ยวไปใส่
ให้เป็นช่วง
ไปช่วงๆครับ
ช่วงนี้เขาจะผสมเกสรแล้วก็ เบาๆเรื่องการจัดการลงเนาะแล้วก็เบาน้ำลงให้เขาบอกให้สมบูรณ์ก่อนเนาะ
ครับครับ ครับ ครับ
แล้วก็ต้องบอกว่าใบสวยมาก ใบตันใบใหญ่ใบหนาใบมัน
ครับ
ส่วนใหญ่ตอนเนี้ยถ้าใครทำสารหรือว่าให้น้ำไม่ดีหรือว่าหดน้ำเป็นไงครับพี่รุต
ผม
ใบร่วงหมดเลยนะที่ขับรถผ่านมาเมื่อกี้เนาะ
ไปร่วมหมดเลย นี่ผมจะให้น้ำสม่ำเสมอเลยเพราะว่าไม่หดน้ำแล้วไม่เพิ่มน้ำคือมันธรรมชาติของมันเองดีกว่า
แล้วที่สำคัญที่สุดนี่ที่ผมบอกเนี่ยมันมีใบอ่อนเต็มเลยนะครับ ถ้าให้น้องเป๊ปซี่ดูนะ ให้น้องเป๊ปซี่ดูไม่มีคือใบมันจะเขาเรียกว่าแตกใบพร้อมดอกเนาะ
ตามของดอก
นี่ต้นนี้ก็ได้
แล้วมันแก่มันก็ใช้ได้
นี่ครับ คือออกพอต้นแล้วก็แต่งง่ายแล้วก็ดอก
แต่งง่ายแต่งง่ายแต่งง่าย
ลองดูนะดอกที่เขาว่ากลางนี่กลางอย่างนี้
ครับ
นี่ดูหัวดอกนะครับ
เดี๋ยวเดินถ่ายไปต้นดกๆนู่นน่ะ
นะครับเดี๋ยวมานี่
เออ
เฮียรู้ดูนี่
เออ
หัวดอกดอกใหญ่กว่านิ้วโป้งนี่นะ
เดี๋ยวพอ
นี่ใหญ่กว่านิ้วโป้
เย็นนี่มันก็เนี่ยเย็นนี่มันจะบานแล้วเนี่ยเย็นนี่บานแล้วเย็นนี่บานแล้ว
นี่ลองดูนะครับ ใหญ่มาก
อันนี้บานแล้วถ่าย
ใหญ่มากนะใหญ่กว่านิ้วโป้อีกนะนี่แสดงว่าสมบูรณ์มากๆเลยเนาะ
สมบูรณ์มา
กลางแบบว่าติดแน่ๆนะครับไปเดี๋ยวที่ลูกพาเดินเลยครับไปที่ดกๆ
ครับ ครับ
นี่ลูกพาเดินดู ส่วนใหญ่ก็จะมีใบอ่อนออกมาพร้อมดอกเนาะ
ไปอ่อน พร้อมดอกพร้อมดอก มันก็พอมีฮะเนี่ย
นี่ฮะ
ตอนนี้ก็พอมี
เขาเรียกว่าพอต้นแล้วก็
ตอนนี้ก็พอต้นแล้ว
ไม่ใช่ว่าไม่ออกนะนี่ออกตามมาอีกเต็มเลยนะ
ออกตามแล้วออกตามมาอีก
นี่นะครับ มีดอกออกมาตามมาอีกนะฮะ
ครับ
นะครับ อันนี้เขาไม่ได้ทำสารนะครับ ทุกท่านต้องเข้าใจก่อนนะครับ แต่ว่าต้องบอกเลยว่าออกพอต้น นะเฮียรุเขาก็จะวางตำแหน่งวางอะไรได้ง่ายด้วย นะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วต้นหนึ่งก็ไว้ประมาณ 80 90 100นะก็ต้องดูว่าความเหมาะสมนะเฮียรุเนาะ
ครับ เอามาสมเอามาสมอาจจะไว้ตัวนี้อาจจะไว้60ก็ได้
ก็เดี๋ยวเรามาดูแต่เรามีเลือกเยอะ
ดูต้องดูอีกทีก่อน ไม่เลือกเยอะไม่เลือกเยอะไม่เลือกเยอะ
เรามีตัวเลือกเยอะ นี่เรามีตัวเลือกเยอะ
ตอนนี้มันก็พอเยอะ
นี่ นะ
พอเยอะมันจะไว้ตำแหน่งให้มัน
ดอกเยอะไม่เยอะไม่สำคัญสำคัญที่ว่าติดหรือไม่ติดใช่ไหมเฮียรุ
ติดจะไม่ติดเดี๋ยวต้องแต่งหน้าไปทีนึง
<laughs> ต่อให้ออกดอกเป็นแสน
<laughs> เป็นแสน
แต่ถ้าไม่ติดสักลูกก็ไม่มีผลครับ
ไม่มีผลไม่มีผล
<laughs> ไม่มีผลครับเนาะ โอ้นะวางตำแหน่งวางอะไรเรียบร้อยมาแล้วก็แต่งเข้าไปเรื่อยๆโอ้สมบูรณ์มากสวยด้วยนะครับ
นี่มาวางบนในเราซื้อเชือกบันมัดโยงกับสีเขียวเนี่ย ผมว่ามาให้มันลุ่มไงเดี๋ยวมันเราช่วยกิ่งไว้ก่อนเดี๋ยวมันล่าหมด มันจะล่าไง
นะใบจะสวยมากแล้วก็ถ้าถ่ายมุมลึกเข้าไปอย่างนี้นะครับทุกท่านถ่ายมุมลึกไปเงี้ยจะเห็นว่าไม่มีใบไหม้เลยทั้งที่ตอนนี้เป็นช่วงแล้งนะ
ช่วงแล้ง
บางคนถ้าเขาทำสารเยอะทำอะไรเยอะมันจะดอกคือมันจะด้านด้วยอะไรด้วยนะครับต่างๆแต่ตอนนี้คือใบเงาสะท้อนแสงเลยนะครับ นะนี่เดี๋ยวแป๊บซี่มานี่นะครับดกทุกต้น
ตรงนี้ก็ดกมาตรงนี้เนี่ย
ได้ครับเดี๋ยวนี่ครับพี่รถเนี่ยไม่ต้องกลัวจิ้มตรงไหนดกทุกต้น <laughs> นะครับดกทุกต้นไป
นี่ผมแต่งดอกให้
ชอบใบมากเลยเนาะใบสมบูรณ์มากเลย
ผมแต่งดอกให้มันเป็นแพรวๆไง เอาออกซะมั่ง
นี่เห็นไหมแต่งออกแต่งให้ดูด้วย
แต่งให้ดูเลย ดึงออกซะมั่งให้มัน
เต็มเลยเนาะ
เต็มผมแต่งให้เป็นราวๆไว้ เย็นนี้ได้ฝาดเยอะแล้วเพราะว่ามันบานเยอะแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก็จะมีในเรื่องของการปัดดอกช่วย
ใช่ใช่เย็นๆปัดดอกช่วย
น่าจะเริ่มบานเกือบหมดแล้วเนาะ
ดีผู้ชายคนโตเข้ามากลับมา
เนาะมาช่วยเนาะ
ช่วยชาวให้เขาพ่นยาสองคนนะ ผมก็เลยเที่ยวเดินดูน้ำสวนไง
ครับครับ
เขาให้ว่าหัดทำมั่งไงบอกไม่ค่อยมีเวลากลับมาคนโต
แต่ก็ถือว่าถ้าพอใช้ค้างคาวทองเนาะ
ครับ
ก็จะง่ายไม่ได้จำอะไรยุ่งยากมากมายนะ
จำอะไรยาก
ปุ๋ยก็ไม่ต้องหลายสูตรใช่ไหม เดี๋ยว
มันก็พอมีแต่ตัวนี้มันกำลังปีที่หลัง
ดีอันนี้รุ่นหลังนะฮะ
นี่มันมีมาน้อยมันมี
น้อยแต่ว่ารุ่นหลังตาม
แต่ตัวนี้มันก็พอนะ ผมว่ามันพอนะตัวนี้มองยอดด้วยพอ
แต่จริงๆมันมีรุ่นหลังอย่างเงี้ยอย่างนี้เดี๋ยวให้ทุกท่านดูครับ
บางทีผมก็เอาทิ้งไงมัน
คือเดี๋ยวมาวัดกันก็คือไม่ใช่ว่าไม่ออกนะออกทุกกิ่งนะ
มันก็ออก
แต่ว่าบางกิ่งมันก็ช้ากว่าแต่ว่าเดี๋ยวเราตัดสินใจเอาว่าเราจะเอายังไงถูกไหมง่ายกว่าแต่บางคนนี่เขาไม่ออกเลย
เขาไม่ออกเลย
เขาไม่ออกเลยนะครับ
ว่ายังพอใช้ได้อยู่ยังพอใช้ได้
เอาละครับเดี๋ยว นี่ <laughs> นี่กระสอบยังคาอยู่เลย
<laughs> ยังคาอยู่
งั้นเดี๋ยวแล้วก็ที่สำคัญที่สุดใช้มาเกิน 4-5 ปีแล้วตั้งแต่ปลูกเลยแล้วก็ต้องบอกว่าแทบจะไม่ได้ซ่อมต้นเลยแล้วเง่าคอดินก็แทบจะไม่มีเลยเนาะ
ไม่มี
ไม่ต้องมาปวดหัวเนาะ
ครับไม่ต้อง
แล้วที่สำคัญที่สุดนะครับอยากให้เฮียรุตฝากสำหรับคนที่ ยังเจอปัญหาโอ้ยทำทุเรียนยากจังเลยลงทุนไปแล้วลงทุนเท่าไหร่ก็หมดไม่เหลือเลยให้รุตฝากครั้งนี้หนึ่งครับว่าใช้ปุ๋ยค้างคาวทองมีความประทับใจยังไงครับ
ผมใช้ค้างคาวทองคือว่าประทับใจมากที่สุดที่เขาใช้กันมาผมไปสอบถามเขาแล้วมัน เขาก็ต้องหันมาใช้ค้างคาวทองกันเยอะนะตอนนี้เพราะว่า มันแล้วว่าใส่ไปแล้วใบมันดำได้ผลดีใบโตดีใบหนาด้วยเพราะทุเรียนใบหนาเนี่ยยังไงมันรับแสงได้เยอะไงรับแสงได้เยอะ
ครับ ใช่แล้วก็ดินเป็นไง
ดินสมบูรณ์มากดินสมบูรณ์
เนี่ยที่เราชอบตรงนี้นะ
ชอบอย่างนี้
แล้วที่มีไส้เดือนใช่ไหม
มีแต่เดือนเนี่ยเดือน
แล้วคราวนี้ถ้าสมมุติเนี่ยคนผ่านไปผ่านมาแถวแถวเนี้ย ตำบลอะไรนะน้องหยกกระแจะเขาอยากจะขออนุญาตขับรถมาดูเข้ามาเอ๊ะเฮียผมขอดูได้ไหมเนี่ยที่ว่าใบสวยๆไม่เน่าคอดินเนี่ยมันจริงไหม
จริง
ขอมาดูได้ไหม
ได้พอดีคนในอาร์มเขาจะมาขอดูแล้วผม
อ๋อมาเรื่อยๆเราก็ยินดีให้มาดูได้
เขามาขอดูบอกว่ามาดูได้เขาบอกว่าไม่วัวจะมาขอสวนให้ไม่มีปัญหาเพราะ <laughs> ได้ผมจะไม่หวงสูตรการทำทุเรียนหรอกเพราะว่าคนมันก็ต่างคนต่างดิ้นรนทำมากิน
ยินดีพอเราไม่หวง ใช่ใช่ก็ช่วยเหลือกันเนาะ
ช่วยเหลือกันช่วยเหลือกัน
แล้วที่สำคัญที่สุดนะครับไม่ต้องโทรหาเฮียรุตนะครับโทรหาน้องหยก
ต้องหกยก
เดี๋ยวให้น้องหยกเนี่ยพามานะอันนี้นะต้องบอกก่อนนะให้น้องหยกพามาเดี๋ยวน้องหยกเนี่ยติดต่อกับเฮียรุตนะครับ
ครับครับ ครับ ครับ
ใครสนใจก็เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรไว้ถ้าอยู่ทางโอกระแจะก็ให้มากับน้องหยกนะครับพามา
ครับ
ดูสวนเฮียรุตนะครับต้องขอบคุณมากๆเลยวันนี้เนาะที่ให้โอกาสได้ให้ค้างคาวทองเนี่ยมาถ่ายทำ
ครับครับวันนี้ ครับ
แล้วก็จะถ่ายทำอย่างเงี้ยไปทุกๆปีเลย
เพราะว่า
เรามาติดตามนะ
ผมใช้ค้างคาวทองผมจะให้บริษัทอื่นมาทำไม่ได้อะมันเสียชื่อ
<laughs> เข้าใจครับเข้าใจครับเข้าใจขอบคุณมากๆครับแล้วที่สำคัญที่สุดเดี๋ยวเรามาติดตามผลเนาะ
<laughs> คิดว่าเอาเสียชื่อเสียชื่อ ครับ ครับ
ตอนที่เท่าไข่ไก่จะดกขนาดไหนเนาะ
ครับครับครับ
แล้วก็ตอนตัดผมจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวติดตามกันต่อไป
ครับ
ดังนั้นแต่วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนครับเจอกันใหม่สวนหน้าแต่สวนนี้รวยแน่นอนครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีคัรับ
บ